นี่คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวผมมียาริสนะครับตัวท็อปสุดตัวพิเศษเลย หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะตัวตึงเลยป้ายแดงเกือบ เจ็ดแสน แล้ววันนี้ราคาร่วงเลยนะราคาหายไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น และได้เป็นตัวท็อปสุดไมล์ เจ็ดหมื่น โลปียี่สิบเอ็ดด้วยโหโคตรคุ้มนะครับใครหายาริสมือสองอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับกับผมวุฒินี่ฮะจากบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับก็แน่นอนครับในช่องนี้นะครับเราก็จะมีการอัปเดตนะครับรถนะฮะอีโคคาร์ราคาดีๆปีใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างตลอดนะครับแล้ววันนี้ถึงคิวยาริสกันบ้างนะครับหลังจากที่ลงหลักๆอ่าหลากหลายรุ่นกันมาเยอะแล้วนะเรามาดูยาริสตัวห้าประตูกันบ้างคันนี้พิเศษนะครับกว่าคันอื่นๆเลยคือเรื่องของรุ่นนะครับที่ได้มานะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นี่เป็นไงชื่อเขาค่อนข้างเท่เลยและปีรถเนี่ยใส่มาเนี่ยอ่าได้มาเนี่ยเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลแท้นะ นะครับราคาป้ายแดงเชื่อไหมเกือบ เจ็ดแสน คุณผู้ชมนะครับแต่ว่าวันนี้มือสองเนี่ยนะครับราคาผมขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอง นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ เจ็ดหมื่น รถมือเดียวจากป้ายแดง เดี๋ยวไล่ให้ดูเลยว่ารถสวยขนาดไหนราคานี้มันจะตกเฉลี่ยผ่อนเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ นะครับตลอดอายุสัญญานะในเรทที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับอยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับว่าอยากผ่อนกี่ปีดอกเบี้ยผมมีนะถ้าลูกค้าผ่อนรถผ่อนบ้านเกินปีนะผ่อนดีผ่อนตรงรับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้า ได้เลยนี่เป็นไงดอกเบี้ยโคตรสุดนะครับผมมีให้รถมือสองไม่มีที่ไหนถูกเท่านี้แล้ว นะครับอยู่ที่อายุเทอมการผ่อนเลยอยากผ่อนกี่ปีก็รายละเอียดพูดคุยกันนะครับ นี่คือหน้าห้องเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆ สาม เอ็น อาร์ นะครับเครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างรหัสเดิมเป๊ะแต่สำคัญที่สุดที่เราจะดูรถมือสองคือต้องดูเรื่องของโครงสร้างครับน็อตต่างๆเห็นไหมไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแก้มข้างคานหน้าทุกอย่างเดิมหมด นะครับตรวจสอบได้นะครับเรามีการตรวจสอบรถเช็ครถนะให้ให้นะครับอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการให้ครบทุกอย่างเลย นะครับการันตีนี่ผมกำลังซูมตัวนี่ให้ดูอยู่นะ เอ่อเขาเรียกว่าน็อต คานหม้อน้ำเห็นไหมน็อตเดิมๆเลย ไม่มีขันไม่มีไข นะครับทุกอย่างเดิมๆน็อตก็ไม่มีถอดเลย นะครับทุกอย่างโครงสร้างเดิมไม่มีปะทะไม่มีชนไม่มีโขกสับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเดิมๆดิบๆนะและเครื่องยนต์พี่ดูนะไมล์เจ็ดหมื่นเนี่ยต้องดูได้เลย นะครับครอบตัวเฮดออกมานะครับทุกอย่างเนี่ยต้องใสเห็นไหม นะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆใสๆน้ำมันไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับทุกอย่างภายในต้องกริบแบบนี้อันนี้คือไมล์เจ็ดหมื่นแน่นอน นะปีใหม่ไมล์น้อยอันนี้คุ้ม นะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัว ด้านข้างตัวรถและกระจกหน้านิดหนึ่งนะครับกระจกหน้านะครับโตโยต้าของเดิมนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการโดนหินหรือเกิดอุบัติเหตุโดนชนทำให้กระจกหน้าเนี่ยมันต้องแตกหรือต้องเปลี่ยนกระจกอันนี้ไม่มีคุณได้ของเดิมทุกอย่าง standard อันนี้ถือว่าดีและคุ้มมากๆนะครับยังไม่พอนะครับก้มลงมาให้ดูเรื่องในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะครับล้อขอบสิบห้าแน่นอนนะเดี๋ยวใครซื้อกับผมเนี่ย ผมเปลี่ยนยางให้ทันทีสี่เส้นคันนี้นะนะครับเปลี่ยนให้เลยทันทีเอาปีใหม่ไปใช้เน้นใช้งานยาวๆคุ้มๆเดี๋ยววุฒิจัดให้นะครับตามชื่อเลยนะครับดูแลให้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเน้นเอาไปใช้งานต่อยาวๆไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าเรานะครับเพื่อมาทำรถ ไม่ต้องให้มันจบที่ผมเอาไปใช้อย่างเดียวพอนะครับเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวพอนะครับฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยรอบคันภายในครับเบาะหนังสีดำตะเข็บน้ำเงินตรงรุ่นเป๊ะๆปียี่สิบเอ็ดแท้ฮะนี่เป็นไงนะครับตัวพวงมาลัย multifunction ออปชั่นครบคันนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ออปชั่นให้ดูกันนะก่อนที่จะไปดูนะครับอดทนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมวนดูรอบๆกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปจบที่ออปชั่นกันอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ที่ดีเลยที่พิเศษเลยคือเรื่องของตัวสเกิร์ตชุดด้านข้างคาดแดงตัวนี้ถือว่าเท่แล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับในกลุ่มยาริสห้าประตูไม่ค่อยมีใครใส่แบบนี้กันสักเท่าไหร่อันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับถือว่าหล่อนะครับน่าใช้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวถือว่าดีมากๆนะครับใครที่ตามหาหรือมองหาอยู่ จัดได้เลยนะครับกับราคานี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไทยเท่านั้นนะครับด้านท้ายท้ายเดิม ป้ายทะเบียนกริบกริบเลยนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งสี่นะเอาไปเช็คผลลงผลรวมอะไรกันได้นะครับหากไม่ชอบซื้อรถไปก่อนแล้วคุณไปจองเลขทะเบียนเอาที่คุณชอบได้เลย นะครับชีวิตง่ายครับอย่าไปทำเป็นเรื่องยากเห็นไหมนะอะไรไม่ชอบก็เปลี่ยนมัน นะครับเดี๋ยวนี้เยอะแยะนะขั้นตอนการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆพวกนี้ไม่ยากครับง่ายและไม่เหมือนเมื่อก่อนนะจองนะครับล็อกป้ายล็อกเลขจากในแอปมือถือเราได้เลยนะครับคันนี้มีกล้องถอยมาฮะอ่ะกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังด้วยกล้องหน้ามีมาด้วยแล้วก็กล้องถอยมีมาด้วยทั้งหมดกล้องมาสามตัวด้วยกันในรถคันนี้นะครับเยอะมากนะครับคิดว่ากล้องวงจรปิด นะมือจับประตู Smart Entry ครับล็อกรถกดตรงนี้ได้เลย นะครับเปิดเข้ามาด้านในนี่ ปีกเบาะยังงดงามครับอย่างธรรมดาฮะไมล์เจ็ดหมื่นแท้นะรถก็จะสวยทุกหยาดหยดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ออปชั่นนะตัวท็อปมาไล่กันอ่ะหนึ่งเลยปุ่ม push start เนี่ยครับสองครับ อ่าเซนเซอร์นะครับตรวจจับเราการออกนอกเลน นะครับถ้าเรามีการออกนอกเลนปุ๊บมันจะมีเสียงเตือนพร้อมกับการหน่วงพวงมาลัยให้เราอัตโนมัติการบางทีแบบว่าเราแบบ เมาเบลอ นะครับหลับในนู่นนี่นั่นมันจะช่วยเราได้นะช่วย save ชีวิตเราได้นิดนึง นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทในการขับรถนะครับย้ำเสมอรถจะสวยจะแพงออปชั่นเยอะยังไงก็แล้วแต่ แต่ ควรไม่ประมาทในการขับขี่รถนะครับนะเมาไม่ขับเปิดรีสอร์ทนอนเอานะเชื่อผมนะครับแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแจ้งเตือนก่อนการชน นะและพร้อมกับการเบรกให้เราอัตโนมัติอันนี้เขามีให้คุณครบนะครับ auto start stop นะครับติดไฟแดงต่างๆนะครับเราไม่ต้องดับเครื่องยนต์รถมันจะดับเครื่องให้เรานิดนึงนะและจะใช้พลังงานของแบตเตอรี่เปิดแอร์อยู่นะนะครับให้เราสลับนะครับเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงนั่นเองอันนี้มีให้แล้วก็แน่นอนครับ traction control การลื่นการถลายมีมาให้คุณครบ นะครับถัดมาพวงมาลัยจัดเต็มนะครับ multifunction ทั้งสองฝากฝั่งแบบนี้ นะครับส่วนเลขไมล์อ่ะเดี๋ยวซูมกันไปเลย เจ็ดหมื่น กิโล แท้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าร้อย กิโลนะครับน้อยผมถือว่าไม่เยอะเลยนะครับและจอกลางเนี่ยทัชสกรีนนะครับเป็นจอของเดิมแท้ Toyota รองรับ T-Link เรียบร้อยระบบแอร์ไม่ต้องพูดถึงครับตามที่เห็นเลยนี่มีคำว่า auto digital auto ครบครบเย็นเจี๊ยบนะครับนี่ขนมปรับที่ยี่สิบเจ็ดนะคือหนาวแล้วขนาดใส่เสื้อเนี่ยนะครับหนาวฮะ ที่วางข้างในที่วางแก้วน้ำเกียร์ อาร์ กล้องถอยติดครบใช้งานง่ายปกติไม่มีอะไรเลย นะครับมองขึ้นบนมาอีกนิดเจออะไรนี่ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะขออภัย นะครับกระจกตัดแสงออโต้แบบไฟฟ้ามีมาให้คุณครบ นะครับข้างหน้าก็จะถูกฝังด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆนะเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนเซ็นเซอร์ตรวจจับเลนต่างๆคือเขาอยู่ในเนี่ยบล็อกนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ด้วยครับของเดิมแท้โตโยต้า ประมาณนี้นะออปชั่นครบสวยคุ้มและราคาหายจากป้ายแดงไป สองแสน เกือบ สองแสนห้าหมื่น โคตรคุ้มคุณผู้ชมเอาเถอะนะครับดอกเบี้ยตอนนี้ก็ถูกด้วยนะใครมีเครดิตก็รับดอกเบี้ยพิเศษเอาไปได้เลยคุ้มๆนะครับสนใจนะครับทำยังไงขั้นตอนง่ายๆครับคุณผู้ชม นะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับคุณจะโทรเข้ามาหรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์เข้ามาก็ได้ทักทายเข้ามาพูดคุยรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับพูดคุยเสร็จปุ๊บโอเคตกลงปรงใจชอบแล้วทำไงต่อครับลูกค้าจองรถรถเข้าบริษัทผมได้เลย นะครับบัญชีชื่อนายวชิระณรงค์เพชรนะครับเงินของท่านจะไม่ได้ถูกโอนเข้าบัญชีผมนะย้ำก่อนนะครับผมจะไม่มีการจับเงินของลูกค้านะฮะผมจะ ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบริษัทเสร็จปุ๊บนะครับและลูกค้าส่งสลิปพร้อมกับบัตรประชาชนมาผมก็จะทำการล็อกรถเข้าระบบให้สามารถจองออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจองมาได้เลยล็อกรถให้ทันทีนะครับและจะไม่มีลูกค้าท่านอื่นเนี่ยมายุ่งกับรถของท่านได้นะครับเผื่อชอบเผื่อถูกใจจองไว้ได้เลยนะครับอีกคำถามหนึ่งแล้วถ้าแบบจองแล้วเรามาดูรถตัวจริงแล้วเราไม่ชอบทำไง ฟังผมให้ดีนะครับ ของเราจองขั้นต่ำ สามพัน บาทนะครับมีจอง สามพัน นะครับมีจอง ห้าพัน นะครับถ้าซื้อสดก็จองกันหลักหมื่นนะทุกช้อยนะครับไม่ว่าคุณจะโอนมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมาดูรถและคุณไม่ชอบผมคืนจองให้ทุกกรณี เน้นย้ำนะครับคืนจองให้ทุกกรณีทุกวันพฤหัสไม่เกินสามทุ่มตรง นะครับจะเป็นเวลาเดียวนะครับในบริษัทโอนณระยะเวลานี้เท่านั้นนะครับหรือนะครับหรือจองเสร็จปุ๊บมาดูรถชอบแหละถูกใจแต่ไฟแนนซ์มันไม่ผ่านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเหตุผลร้อยแปดพันเก้าอะไรก็แล้วแต่นะครับเน้นย้ำครับคุณซื้อขายกับผมผมคืนจองให้คุณหมดทุกกรณีนะครับผมวุฒินะฮะเพชรยนต์นะครับ ไม่มีการหักเงินจองหรือว่าค่าทำเอกสารลูกค้าแต่อย่างใดนะครับลูกค้าที่เคยซื้อกับผมจะทราบกันดีนะครับทุกช้อยจะผ่านไม่ผ่านไฟแนนซ์ผมคืนจองให้หมดนะครับมีอยู่กรณีเดียวที่จะยึดเงินจองนะครับฟังให้ดีหนึ่ง นะครับจองรถดูรถเรียบร้อยจัดไฟแนนซ์กันเรียบร้อยผมลูกค้าก็ตกลงปรงใจว่าชอบแหละเอาคันนี้แน่นอนนะครับผมก็นำรถของคันนี้นะไปเข้าศูนย์ไทยทัศน์ นะครับทำนู่นทำนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ติตรงนั้นติตรงนี้ให้ช่างเก็บให้แบบเป๊ะครบเสร็จปุ๊บกำหนดวันรับรถแล้วพี่ๆไม่มารับรถ นะครับที่ ทำกับผมได้ลงคอนะอันนี้เราจะยึดเงินจองลูกค้านะครับยึดตรงนี้บอกก่อนนะผมไม่ได้เงินผมตัวผมเองไม่ได้เงินลูกค้านะครับเงินถูกหักเข้าบริษัทโดยตรงและตัวผมเองเนี่ยนะครับที่ยืนพูดอยู่เนี้ยโดนหักเงินด้วยนะคุณผู้ชม นะครับมันคือมันมีแต่ผลเสียนะคือตัวผมอะไม่ได้อะไรเลยที่ฟังผมให้ดีนะครับค่าคอมคันนึงผมได้ไม่ได้นิดเดียวได้ไม่เยอะ นะครับผมดูแลรถพวกท่านเนี่ยด้วยใจ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมทำด้วยใจหมด นะครับใจแลกใจกันนะครับลูกค้าเราบริการดีผมยึดเสมอว่าเราบริการเขาดีเดี๋ยวเขาก็แนะนำคนอื่นแนะนำคนอื่นมาหาเรานะครับเราก็อยู่ตรงนี้ได้นานอย่างตอนนี้ผมอยู่มาหลายปีมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยให้ เรื่องระยะเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับลูกค้าแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับก็รายละเอียดก็อย่างที่ผมพูดไปประมาณนี้ทั้งหมดนะครับขั้นตอนทำตามนี้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆนะครับไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ